สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง W Y Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาซื้ออุปกรณ์และก็กระดาษห่อของขวัญนะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะจัดกิจกรรมให้กับเพื่อนๆและก็น้องๆของเรานะคะ เราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ซื้ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเจอกันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แก่งหูแร่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าออมเนี่ยได้ถือลูกโป่งใช่ไหมคะทุกคนแน่นอนว่าเราจัดกิจกรรมเกี่ยวกับลูกโป่งค่ะ แต่กิจกรรมของเรานั้นก็คือ มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราจะมาเล่นเกมเหยียบลูกโป่งกันในน้ำนะคะ ทุกคนปกติแล้วทุกคนเนี่ย ก็จะเล่นเกมเหยียบลูกโป่งบนบกใช่ไหมคะแต่วันนี้เรามา เล่นกันในน้ำค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก็ ลงน้ำกันเลยค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราหิวกันมากเลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ดูได้จากด้านหลังนะคะ ว่าหิวกันขนาดไหนนะ ก็เราขอตัวไป รับประทานอาหารกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดกิจกรรมให้กับเพื่อนๆและก็น้องๆของเรานะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราก็แยกออกมาจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะบอกว่ากล่องของรางวัลที่เราใส่ไปนะคะ เราใส่3กล่องค่ะทุกคนกล่องใหญ่สุดกล่องกลางแล้วก็กล่องเล็กนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน ช่างมันเถอะ <laughs> คือเราก็มีของรางวัล3ขนาดนะคะ แต่ ด้านในเนี่ยแบบมีของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าใครจะได้คือทั้ง3กล่องเนี่ยมีของรางวัลหมดเลยนะคะ แต่ ความเด็ดมันต่างกันค่ะทุกคน ก็คือ <laughs> คืออะไร <laughs> เออ ใช่ผู้ชนะรอบแรกนะคะ เราก็จะให้เลือกก่อนนะคะ ทุกคนแน่นอนว่าคนแรกเขาก็ต้องอยากได้กล่องใหญ่ๆใช่ไหมคะแต่กล่องใหญ่ของเราเนี่ยเด็ดสุดแล้วค่ะ เรา เตรียมกันไว้แล้วค่ะ2คนคือทุกคนเนี่ยยังไม่รู้นะแต่ เออ นั่นแหละ เรารู้กันแค่สองคน <laughs> แต่คือยังไงอ่ะ พูดไม่ถูก เออ อย่า
โลภมากมักลาภหาย
เออ โลภมากมักลาภหายนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะพวกเราก็รับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว อุ้ยจะพูดซ้ำทำไมวะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปเล่นน้ำรอนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยยังรับประทานอาหารยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน เราก็ไปเล่นน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Few moments later.
อะไรอ่ะ ไม่น้องมามีตัวจิ้ม
ไม่ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้ผู้ชนะของเราเนี่ยมีโอกาสได้เลือกรางวัลก่อนนะคะ ทุกคนน้องวีค่ะ น้องวีคือผู้ชนะของเรานะคะ น้องวีจะเลือกกล่องไหนคะ น้องวีจะเลือกกล่องไหนคะ3กล่องค่ะ เลือกกล่องไหนคะ อ่ะน้องวีเลือกกล่องนั้นนะคะ จะเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจไหม
เลือกเลย
น้องวีไม่เปลี่ยนใจนะคะทุกคน เอา
แล้วพี่อะไรเลย
แล้วเลือกตามใจตัวเองไม่ใช่
ไปเลย
น้องวีเลือกกล่องใหญ่นะคะ แล้วก็ น้องต่อไปนะคะรองชนะเลิศของเรานะคะ ก็คือน้องเวียค่ะ น้องเวียจะเลือกกล่องไหนคะ น้องเวียเลือกกล่องนี้นะคะ ทุกคน แล้วสุดท้ายนะคะ ชมเชยค่ะ ชมเชย รองชนะเลิศ ลำดับที่2ของเราค่ะ ก็ได้ไปนะคะ คุณแหวนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รางวัลทั้ง3รางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะ มาให้ทุกคนเปิดกันทีละกล่องดีกว่าค่ะ ทุกคนว่าใครจะได้อะไร เรา จะมาเปิดกล่องเล็กกันก่อนนะคะ ทุกคน เอาเปิดเลยค่ะ เก็บขยะด้วยนะคะ เปิดเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะคะ
อุ้ย อะไรดีนะ
กล่องเล็กของเรานะคะ
เป็นกล่องนะคะ
เอาค่ะ เปิดเลยค่ะ
ไม่รู้เพื่อนเราเงาเนี่ย
รองชนะเลิศของเรานะคะ ได้ขนมข้าวโพดกรอบรสช็อกโกแลตค่ะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน ได้ไปค่ะ กล่องที่สองนะคะ กล่องที่สองของเรานะคะ แกะเลยค่ะ
กล่องนี้นี่พองเลยนะวัน
แกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ
เห็นยังบอกแล้วไม่เชื่อ
นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ
ได้แค่นั้นเอง
นี่ค่ะ วันนี้ได้ดีนะคะ ถือค่ะ
เห็นยังบอกแล้วไม่เชื่อไม่แล้ว
ค่ะอันดับหนึ่งค่ะอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนะคะกล่องใหญ่สุดของเรานะคะ
ชนะเลิศ
เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะคะทุกคน
เก็บกันนะ
อะไรเนี่ย
มาดูสีหน้า
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น เราจะได้
ไม่ตื่นเต้น
น้องจะได้อะไรคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะ อยากจะสอบถามน้องวีว่าตื่นเต้นไหมคะ
เต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นไหมคะ บอกก่อน หนูบอกกล้อง
ตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นจริงๆหรอ
แชมป์เรานะคะมึนแล้วค่ะมึนชื่อ
อ๋ออายิโนโมโตะ
อยากจะบอกว่าอายิโนโมโตะด้วยนะคะทุกคน
เอาไปเลยค่ะ ผงชูรสหนึ่งลังนะคะใช้ตลอดปีค่ะ
ใช้ตลอดปีตลอดไป
อายิโนโมโตะนะคะทุกคน เอาให้น้องเปิดเองดีกว่าค่ะ
เป็นอะไรเรามาดู
ทุกคนมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ
อ๋อ
ครับ
ลงม่วง
มาเปิดกัน
อุ้ยลงหอบเลย
มานี่ก่อน
มาเจอมัน ไอ้วี่มานี่ก่อนเร็ว
มะม่วง
มานี่ก่อน
ประมาณว่า
ไอ้วี่มานี่ก่อนเร็ว
ประมาณว่ากูจมน้ำตายดีกว่า
เหลือกองย้ายผู้ชาย
คือเลยกลัวเลยกงเลย
นี่นะคะ
มึงเอาไปเลย
น้องปรารถ
ชูนะคะชูให้กล้องดูนะคะ
นาตั้งแต่ต้นนะคะว่า
มะม่วงกับอะไรคะ
มะม่วงกับคอย มะม่วงกับเคย
นี่นะคะรางวัลใหญ่ที่สุดของเรานะคะคือ
มันจะมีข้อคิดอยู่ว่านะคะ
ข้อคิดของเรานะคะก็คือคนโลภมากเนี่ยลาภมักจะหายนะคะทุกคน
หมาฟาดไปเลย